แน่คุณผู้ชมครับ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยคุณผู้ชมกด sub หรือยังครับถ้ายังไม่ได้กดเนี่ยกดเลยนะครับผมดูเฉยๆไม่ได้แล้วพี่กด sub แล้วผมจะได้อะไรอะพี่ การกด sub เนี่ยจะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกด sub ผมด้วยนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปหาคุณผู้ชมถึงบ้าน จุกรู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 ดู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 โอเคซึ่งก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับกันในเกม Minecraft อีกเช่นเคยซึ่งตามสัญญานะครับจาก part ที่แล้วที่เราบอกว่า part นี้เราจะไม่ไปตะลุยถ้ำแล้วนะครับทุกคนเราจะมา renovate บ้านเราให้สวยงามดุจคฤหาสน์ซึ่งสภาพบ้านผมตอนนี้ก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ ก็ <laughs> ประมาณนี้เพราะว่ายังไม่ได้ไปปรับปรุงบ้านอะไรเลยนะครับทุกคนซึ่งน้องไก่ก็ยังอยู่กับเรานะทุกคนอยู่ใต้บ้านของผมนะก็ปล่อยไว้งั้นแหละทุกคนนะช่างมันเถอะซึ่งต้องบอกกันว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมพากย์ล้วนๆนะครับเพราะว่าตอนอัดเนี่ยมันมีเสียงเอ่อเสียงคนข้างบ้านเขาทำอะไรก็ไม่รู้แล้วต้องแตงต้องแตงต้องแตงทุกคนผมเลยอัดไว้ก่อนนะแล้วก็ค่อยมาใส่เสียงที่หลังนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยถ้ามันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะเพราะว่าคลิปนี้ผมพากย์ที่หลังนะทุกคนต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ต้องมาตัดไม้ก่อนนะครับซึ่งต้องตัดไปแบบเบิ่มๆเลยนะครับเพราะว่าน่าจะต้องใช้ไม้แบบเยอะมากๆนะทุกคนกว่าที่เราจะ renovate บ้านให้สวยงามได้นะทุกคนซึ่งต้องบอกเลยว่าพอมันเสร็จออกมาผมก็รู้สึกว่า มันก็อืมเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเองแล้วกันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าก็ได้อยู่ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าหัวศิลป์ในสมองผมนี่คือไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบ้านมันออกมาแบบอุบาทตาขนาดไหนก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าผม <laughs> ผมไม่เก่งเรื่องสร้างบ้านจริงๆนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้เราก็ต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับทุกคนไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้ก็เช้าวันที่สองแล้วนะครับซึ่งผมไปตัดไม้มาเบิ่มๆเลยนะครับทุกคนคือตอนแรกผมกะจะตัดแบบหกสิบสี่ หกสิบสี่ หกสิบสี่อ่ะแต่ว่าขวานเหล็กผมมันพังก่อนนะทุกคนแล้วผมขี้เกียจมาค้าผมเลยเอาแค่นี้พอแล้วกันนะทุกคนตอนนี้เราต้องมาขยายตัวบ้านให้มันสูงขึ้นนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าบ้านมันเตี้ยมากนะซึ่งผมจะทำบ้านสองชั้นนะทุกคนชั้นแรกเนี่ยผมจะทำเป็นบล็อกไม้สีส้มนะทุกคนชั้นที่สองผมจะทำเป็นบล็อกไม้สีน้ำตาลนะส่วนบล็อกไม้สีขาวผมจะทำเป็นเสาบ้านทั้งสี่มุมนะทุกคนแล้วก็เป็นพื้นบ้านพื้นบ้านก็น่าจะเป็นสีขาวนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนตามนี้ไป let's go โอเคตอนนี้เรามาแก้ชั้นด้านล่างนะจากไม้สีน้ำตาลเป็นไม้สีส้มนะทุกคนตอนนี้เราก็ <laughs> คุณผู้ชมก็ดูว่ามันสวยหรือเปล่านะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้มันรู้สึกว่ามันมันมันเหลี่ยมเกินนะทุกคนเข้าใจไหมแต่ผมก็นะคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าหัวศิลป์ผมมัน ไม่ค่อยมีทุกคนตอนนี้ผมก็จะทำหลังคานะทุกคนหลังคาเนี่ยผมจะทำเป็นไม้สีขาวนะเป็นเอ่อเป็นบันไดสีขาวแล้วก็ต่อเป็นหลังคาแบบเป็นทรงแบบทรงไทยอ่ะเข้าใจไหมเออตามนั้นแหละเดี๋ยวก็มาดูว่าพอมันเสร็จแล้วมันจะแปลกขนาดไหนทุกคนไป ซึ่งหลังจากที่ <laughs> หลังจากที่ผมทำหลังคาบ้านแบบไม่ได้นอน ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าทำไมกูควรนอนนะทุกคน คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าทำไมเกาะผมหายไปไหนนะทุกคน คือผมโดนบึ้ม ตายหน้าบ้านนะทุกคน คือตกบ้านมาแล้ว creeper มาจ้าเอ๋กูตายเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มอนแม่งโคตรเยอะขนาดผมปรับโหมด normal นะทุกคน ถ้าโหมด hard โอ้โหไม่อยากจะคิดว่าผมจะเหลือขนาดไหนทุกคน ตอนนี้คือก็แทบไม่เหลือแล้ว <laughs> ดู แล้วคราวนี้คือผมเกือบตายรอบสอง <laughs> ดูผมเหลือหนึ่งหัวใจอ่ะ กดวิ่งแทบไม่ทันนะทุกคน เกือบตุยแล้วเนี่ย คือผมแค้นมากกับไอ้ creeper เนี่ย ซึ่งเรื่องนี้ให้เขาคิดว่าควรนอนก่อนที่จะทำอะไรนะครับทุกคน ไม่ควรโต้รุ่งนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามทุกคน วันนี้เป็นวันที่ผมทำหลังคาเสร็จแล้ว ซึ่งผมมารู้อีกทีว่าบ้านผมมันกะขนาดผิดนะทุกคน คือมันแบบ คือที่จริงอะหลังคาบ้านอะมันควรเหลือแค่แบบจุดยอดแค่บล็อกเดียว คุณผู้ชมเข้าใจไหม แต่เนี้ยคือมันเหลือจุดยอดสองบล็อกเว้ย เนี่ยมันจะเหลือสองคูณสองทุกคน เพราะฉะนั้นมันผิดนะทุกคน ที่จริงมันควรเหลือหนึ่งคูณหนึ่ง ผมก็เลยเอาบล็อกขาวมาวางแม่งเลย <laughs> ทุกคน ซึ่งตอนตอนแรกผมนึกว่ามันจะสวยนะเว้ย แต่พอลงไปดูนี่คือแบบอะไรวะเนี่ย และถึงวินาทีที่ผมกำลังจะออกไปดูว่าบ้านผมมันสวยงามขนาดไหน ผมก็ถึงกับ ทุกคนจะอุทานมาพร้อมกันว่ามันคือขี้อะไรกูนึกว่าขี้ คือถ้าบ้านเตี้ยกว่านี้คือขี้เลยนะทุกคน อันนี้บ้านสูงหน่อยก็เลยไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เลยทุกคน และผมก็กลับมาคิดว่ากูทำยังไงให้มันสวยดีวะเนี่ย สรุปคือตั้งแต่ต้นจนจบบ้านผมก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคน หลังคาก็ไม่ได้แก้ ไม่ได้แก้อะไรสักอย่างนะทุกคน ก็คือเป็นเหมือนขี้อย่างเงี้ยทุกคน แต่ค่อยๆดูไปทุกคน มันอาจจะสวยก็ได้นะสำหรับทุกคน ซึ่งอันนี้ผมก็เอา เอ่อ เหมือนเป็นธงที่ผมคราฟเองมาจากมือทุกคน เอามาตกแต่งบ้านนะ มาตกแต่งตรงตรงประตูแล้วก็ตรงมุมสี่มุมให้มันดูแบบดูสวยงามขึ้นนิดนึงนะทุกคนนะนิดนึงก็ยังดีแล้ววะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เพิ่งคิดได้ว่าผมยังไม่ได้ปูบ้านเป็นไม้สีขาวเลยนะทุกคน อันนี้ผมก็เลยจะปูบ้านให้เป็นไม้สีขาวล้วนนะทุกคน ซึ่งมันมี <laughs> อุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีไก่น้อยมารบกวนผมอยู่ตลอดเวลานะทุกคน ซึ่งทำให้ผมแบบรำคาญมากนะ เพราะว่าผมไม่สามารถวางบล็อกได้ มันมาเกะกะเด็ดไป เนี่ยมันจะออกด้วยทุกคน มันจะหนีด้วยนะเว้ย ไอ้นี่มันไม่รักดีทุกคน ผมเลยขุดออกไม่เลย ผมก็แล้วผมก็ขังไว้ที่บ้านนะทุกคน ซึ่งมันก็มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ทุกคน น่ารำคาญชิบหาย ตอนนี้ผมก็ปูบ้านด้านล่างเสร็จแล้วนะครับทุกคน ซึ่งมันก็ยังมีไก่ที่มันยังไม่ลงไปที่หลุมนะครับ ผมก็เลย พาน้องไก่ไปเดินเล่นนะทุกคน ไม่รู้ว่าน้องเขาเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ หายไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคน ซึ่งไอ้ตรงที่ผมเลี้ยงไก่เนี่ยผมก็ขังไก่ไว้ตรงนั้นนะ แล้วก็เอาบล็อกฟางไว้ตรงนั้นแหละนะ ขังไว้นั้นแบบถาวร แล้วคือตอนที่ผมสร้างบ้านผมก็ลืมไปเลยว่ามันอยู่ตรงนั้น แล้วผมก็ขังไว้อยู่นั้นไปตลอดกาลนะทุกคน ผมก็เพิ่งมานึกได้ตอนนี้แหละว่ามันมีไก่อยู่ตรงนั้นนะทุกคน ซึ่งผมไม่ได้บอกมาโอเคทุกคนตอนนี้ก็เช้าวันที่สี่แล้วนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าบ้านมันรู้สึกจืดๆไปหน่อยนะทุกคน ผมเลยกะจะขุดทำหน้าต่างนะทุกคน ไม่เชิงหน้าต่างหรอก ผม ผมจะเอาทรายมาเผาแล้วก็เอากระจกมาวางตรงนี้ แล้วก็เอาไอ้ ปิดเปิดปิดเปิดอะมาปิดให้มันดูเหมือนเป็นหน้าต่างอะทุกคนเข้าใจไหมให้มันดูแบบมีความสมจริงขึ้นนิดหนึ่งนะทุกคนผมจะขุดหน้าต่างสี่มุมเลยนะทุกคนแต่ผมก็มาจัดแจงของด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ของผมแบบมั่วซั่วไปหมดผมก็จะเอาหีบมาวางแล้วก็จัดแจงว่าหีบนี้เป็นแร่นะหีบนี้เป็นบล็อกหีบนี้เป็นของเครื่องใช้นะอะไรพวกนี้ทุกคนหลังจากที่ผมไป ถางต้นไม้สีขาวมาตอนนี้ผมก็จะมาถางดินรอบๆบ้านเพื่อผมจะวางอ่าเหมือนคล้ายๆเป็นทางเดินขึ้นนะคือผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่ผมทำไปทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมอาจจะนึกว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะสวยก็ได้ผมก็เลยขุดดูนะซึ่งผมคราฟรั้วมาทำไมก็ไม่รู้นะทุกคนซึ่งผมไม่ได้ใช้เลยนะตอนแรกผมก็กะจะวางรั้วรอบบ้านแต่ผมรู้สึกว่าผมต้องทำฟาร์มก่อนนะผมถึงจะล้อมรั้วได้เพราะว่าตอนนี้ผมกะขนาดไม่ถูกว่าผมจะทำฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยใหญ่ขนาดไหนทุกคนผมเลยคราฟรั้วมาทำไมก็ไม่รู้นะซึ่งผมก็ต้องไปตัดไม้ขาวไปเพิ่มอีกเพราะว่าผมเอาไม้ขาวมาคราฟรั้วมาหมดแล้วกูทำไปทำไมวะเนี่ยโอเคตอนนี้ก็เช้าวันที่ห้าแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาวางทางเดินขึ้นนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมรู้สึกว่ามันทำแล้วมันสวยดีนะทุกคนซึ่งเราก็เจอเพื่อนรักเพื่อนเก่านะทุกคนน้อง creeper อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็จะฆ่ามันแหละแต่ผมกดวิ่งไม่ทันนะผมเลยโดนมันระเบิดใส่หน้านะทุกคน ซึ่งทำให้รอบบ้านผมเป็นรูอีกแล้วนะผมไม่ชอบเลยนะครับผมผมก็ต้องมาอุดอีกเพราะว่ามันเป็นรูแบบเป็นเป็นบ่อๆแล้วมันไม่สวยดูเข้าใจไหมแล้วผมก็มาวางบันไดรอบๆต่อนะทุกคน หลังจากที่ผมเอาเหล็กมาถลุงเล่นนะมาทำโซ่แล้วก็มาทำ lantern นะเพื่อให้บ้านมันดูสวยมากขึ้นนะผมรู้สึกว่าท็อตมันไม่สวยผมเลยเปลี่ยนเป็น lantern ดีกว่านะทุกคนนี่ผมทำเป็น lantern เหมือนมันห้อยลงมาทุกคนอย่างนี้เด้อ ข้อ โคตรภูมิใจนะทุกคนซึ่งตอนแรกผมกะจะวางทั้งสี่มุมนี้อีกอันหนึ่งนะทุกคนแต่รู้สึกว่าพอวางปุ๊บมันแบบรู้สึกว่า lantern มันลงมาต่ำเกินเข้าใจไหม <laughs> มันรู้สึกแบบมันต่ำเกินอ่ะมันแปลกๆอ่ะผมเลยขุดออกดีกว่าทุกคนและผมก็เลยวางแค่ lantern สี่อันใต้หลังคาตรงนั้นแค่นั้นทุกคนชั้นบนก็มีแค่นี้ซึ่งบอกเลยว่าการจะ craft lantern กับไอโซ่มานี่คือเปลืองทรัพยากรมากแต่แลกมากับความสวยงามบอกเลยโคตรคุ้มแล้วผมก็เอาบันไดมาตกแต่งหน้าบ้านนะเพื่อมันเหมือนแบบเป็นอะไรยื่นออกมาแล้วก็เอา lantern ไปตกแต่งตรงประตูบ้านนะทุกคนซึ่งบอกเลยสวยมากนะทุกคนยิ่งตอนกลางคืนนะบอกเลยโหสวยจัดแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอา lantern ไปวางไว้ตรงสี่มุมของบ้านเลยทุกคนซึ่งผมจะเอาโซ่มาวางแล้วก็เอา lantern วางด้านบนซึ่งมันอาจจะดูแบบแปลกๆนะคนซึ่งแม่งแปลกจริงนะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปแก้ <laughs> คุณผู้ชมดูดิมันแปลกไหมมันแปลกจริงนะซึ่งผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปแก้ให้มันเหมือนแบบเป็นเสาไฟฟ้าห้อย lantern ลงมาน่าจะสวยกว่านะทุกคนซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่นะมาวางตรงนี้ทำไมผมก็ไม่รู้แล้วก็ระหว่างที่ผมไปปัก lantern อันสุดท้ายตรงสี่มุมผมก็เจอม้าสีดำสุดเท่ซึ่งมันมีคนขายของอยู่ตรงนี้พอดีนะผมก็เลยจะพาน้องไปเดินเล่นซะหน่อยเพราะว่าผมอยากได้เชือกมาลากม้าเข้าบ้านนะทุกคนตอนแรกผมก็กะจะดูว่าเขา trade ของดีหรือเปล่าซึ่งพอผมดูปุ๊บ ผมก็ถือขวานขึ้นมาทันทีนะแล้วก็พาน้องไปเดินเล่นนะทุกคน ซึ่งน้องก็เดินไปไกลนิดหนึ่งทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาหายไปไหนแล้วก็ฆ่าลาแม่งเลยนะทุกคนเฮ้ยไม่ใช่เอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่ฆ่าพาน้องไปเดินเล่นนะครับซึ่งเราได้เชือกมาแล้วสองอัน ผมก็กะจะไปเอาเชือกเนี่ยไปผูกม้าแล้วก็มามาผูกม้าไว้ตรงบ้านนะทุกคนซึ่งพอไปหาดูอีกที ม้ากูหายไปไหนก็ไม่รู้ซึ่งตอนนั้นผมแบบคือผมโคตรเซ็งอะทุกคนคือเจอม้าสีดำสุดเท่อะแต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้อะทุกคนเข้าใจไหมคือผมเดินตามหาทั่วแล้วเว้ยมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังคือไม่เจอจริงๆนะทุกคนผมก็เลยเฮ้ยช่างแม่ง กลับบ้านนอนดีกว่านะทุกคนเสียดายมากนะม้าแม่งเท่จริง
โอเคทุกคนอันนี้เช้าวันสุดท้ายนะทุกคนก็คือเช้าวันที่หกนะทุกคน
อันนี้เราก็วาง trapdoor ตรงกระจกนะทุกคนเพื่อให้มัน ดูเหมือนหน้าต่างมากขึ้นนะทุกคนซึ่งพอวางแล้วจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเหมือนกันนะทุกคนมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนหน้าต่างเท่าไหร่แต่ก็ช่างแม่งเลยทุกคนผมก็ทำให้มันดูสวยงามขึ้นหรือว่าดูรกตาขึ้นผมก็ไม่รู้ โอเคตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะทุกคนวางทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วผมก็ออกมาดูหน้าบ้านผมซึ่งแม่งมีแมงมุมอยู่บนบ้านด้วยนะทุกคนตอนแรกผมก็กะจะเอาธนูยิงมาแหละแต่ลืมไปไม่มีลูกธนูนะทุกคนผมก็เลยเออปล่อยไว้ตรงนั้นแล้วกันนะครับซึ่งพอออกมาดูผลงานผมก็รู้สึกว่าบ้านผมมันรู้สึกว่ามันเหลี่ยมๆไปหน่อยนะทุกคนมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีแบบ texture แบบผมอธิบายไม่ถูกอะแต่รู้สึกว่าบ้านผมมันก็สวยแหละมั้งนะคือหัวศิลป์ผมไม่มีทุกคนคือได้แค่นี้ผมก็บุญแล้ว <laughs> ผมก็รู้สึกว่าภูมิใจนะ รู้สึกว่าได้ทำเองแล้วรู้สึก โคตรภูมิใจ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยสวยแต่สำหรับผมก็สามเต็มสิบอะซึ่งพอวาง trapdoor แล้วพอมองเข้าไปด้านในมันรู้สึกว่ามันแปลกมากเลยทุกคนผมว่าผมได้จะทุบทิ้งนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าไม่สวยเลยนะครับ โอเคคลิปนี้คงไม่ได้เพียงแค่นี้นะครับผมคลิปนี้คือไม่มีอะไรเลยแค่ให้ผมพากแล้วก็ให้ผมสร้างบ้านไปเรื่อยๆซึ่งพอมาดูจริงๆก็เออก็ตามนั้นนะทุกคนบ้านหรือขี้ก็ไม่รู้ทุกคนไปเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคนคลิปหน้าน่าจะทำฟาร์มปศุสัตว์แล้วแหละนะเจอกันครับคลิปต่อไปครับ let's go ครับจิกรูจิกรู